สวัสดีครับ อย่าดูถูกตัวเองเกินไป คุณเก่ง แข็งแรง และมีดีมากกว่าที่คุณคิดไว้ เพราะสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณทำอะไรได้หรือไม่ได้ ก็คือหัวใจของคุณเองครับ บนโต๊ะสนุกเนี่ยจะเห็นได้ว่าลูกที่มีแต้มมากที่สุดก็คือลูกดำ ลูกที่มีแต้มน้อยที่สุดก็คือลูกแดง และลูกที่ไม่มีแต้มเลยก็คือลูกขาวครับ คนที่แทงสนุกส่วนใหญ่ก็อยากจะได้คะแนนเยอะๆ ก็ต้องแทงลูกดำให้ได้มากๆ แดงดำ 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 แต่ถ้าเราสนใจลูกที่มีคะแนนมาก โดยไม่สนใจลูกที่ไม่มีคะแนนเลยอย่างลูกขาว เราก็อาจจะแพ้ได้นะครับ แค่วางลูกขาวผิดตำแหน่งไปนิดเดียว ก็หมดเบรกแทงต่อไม่ได้ ก็อาจจะพ่ายแพ้ได้ทางเกมครับ ตำแหน่งบนๆก็ต้องสนใจคนที่อยู่ข้างล่าง และคนที่อยู่ข้างล่างก็ต้องรู้ถึงคุณค่าของตัวเองด้วยครับ แม้แต่อาหารแพงๆที่เสิร์ฟมาในจานในภัตตาคารหรูๆเนี่ย บางครั้งมันก็อร่อยขึ้นได้ด้วยน้ำจิ้มถ้วยเล็กๆถ้วยเดียวครับ จะเห็นว่าหลายครั้งที่เราได้ยินคำว่าโหน้ำจิ้มที่นี่ก็สูตรเด็ดจริงๆเลยอร่อยมาก น้ำซุปที่นี่ก็กลมกล่อมแหมถูกปากจริงๆ และเราก็ได้ยินบ่อยๆว่าเสียดายนะอาหารที่นี่ก็อร่อยดีแต่น้ำจิ้มเนี่ยยังไม่ถึงเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง เห็นไหมครับ สิ่งเล็กๆก็สร้างคุณค่าสิ่งใหญ่ได้เสมอครับ หรือแม้แต่เวลาเราปรุงอาหารเนี่ย การลืมขั้นตอนอะไรเล็กๆบางอย่าง อาจจะทำให้รสชาติอาหารไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พอเสิร์ฟให้กับใครกิน พอกินคำแรกก็เริ่มหันมองหน้าทั้งโต๊ะว่า รู้สึกไหมว่ามันไม่เหมือนเดิม เหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง แค่ลืมขั้นตอนเล็กๆขั้นตอนเดียวก็ทำให้รสชาติอาหารเปลี่ยนไปจนคนอาจจะเลิกติดใจได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเล็กๆเนี่ยจะสร้างสิ่งใหญ่ๆได้เสมอ อย่าดูถูกตัวเองว่าไม่มีคุณค่าครับ ไม่ว่าเราจะตัวเล็ก ตำแหน่งเล็ก หรือดูเหมือนไม่มีคุณค่ากับใคร เพราะถ้าเราดูถูกตัวเองเมื่อไหร่ ใครๆก็พร้อมจะดูถูกเราครับ คนเราจะทำอะไรได้หรือไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่ามีความมั่นใจในตัวเองมากน้อยแค่ไหน และถ้ารู้ตัวเองเป็นคนที่มีคุณค่า เราก็จะรู้ตัวเองว่าเรามีคุณค่าที่จะทำได้ และเมื่อถึงวันที่มีใครสักคนเดินมาบอกกับเราว่าเขาไม่เคยเชื่อมั่นในตัวเราตลอดมา ผมว่านั่นก็น่าจะถึงเวลาที่เราจะบอกกับตัวเองว่าเราทำได้และเชื่อมั่นในตัวเองครับ จงเห็นตัวเองเป็นคนที่มีค่า แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็นคุณค่าในตัวคุณครับ